สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับช่างพิมพ์ร้านม่านสวย เอส พี อีกแล้วนะ วันนี้นะคะพิมพ์จะมารีวิวนะคะ ผ้าม่านสั่งตัดนะคะ แต่เป็นราคาสำเร็จรูปนะคะสำหรับนะคะลูกค้าที่กำลังหาผ้าม่านราคาย่อมเยานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นม่านตาไก่ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีตาไก่ได้ด้วยนะคะ สีตาไก่ของเรานะคะ จะมีให้เลือกสีสักสีดำสีโอ๊กนะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเน้นนะคะ เป็นสีดำเนาะ เพราะว่าสีดำนะคะไม่เก่าค่ะ อยู่ได้นานแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ ไม่มีทางเก่าค่ะสีดำเนาะนะคะ ตัวตาไก่เลือกได้นะคะสำหรับลูกค้านะที่สอบถามพิมพ์มาเนาะว่าช่างพิมพ์คะผ้าม่านสั่งตัดนะเป็นม่านตาไก่อะขนาดความกว้างสองร้อยสิบเซนความสูงเท่าไหร่ก็ได้ สามารถเอาไปแขวนหน้าต่างความกว้างได้เท่าไหร่บ้างนะคะ สามารถเอาไปแขวนหน้าต่างความกว้างนะคะได้ถึงนะคะสองร้อยห้าสิบเลย ประตูส่วนใหญ่นะคะ ประตูนะมาตรฐานก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ ไซส์นี้สามารถแขวนได้เลยค่ะ ยิ่งนะคะ ถ้าเราอยากให้สวยงามน่ะ แขวนได้ตั้งแต่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ เลยนะ เพราะว่าม่านตาไก่เขาย่นแบบเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ สามารถเอาไปแขวนได้เลยค่ะ แล้วก็ถามมาสี มีสีอะไรบ้างนะคะสำหรับผ้าม่านให้เลือกในราคา สั่งตัดนะคะ เราขายเป็นคู่นะเราขายเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นละนะคะ แปดร้อยนะคะ คู่หนึ่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่งฟรี กี่คู่ก็ส่งฟรีค่ะ ลูกค้านะคะ สามารถระบุสีตาไก่นะคะ ใส่โซ่ให้ทุกชุดนะคะ ใส่โซ่ชายล่างค่ะ ถ้าใส่โซ่ชายล่างนะ ผ้าม่านของเราอ่ะ ก็จะทิ้งตัว แบบสวยงามนะ แบบเหมือนรูปที่จะเห็นนะคะ คือใส่โซ่ทุกชุดนะ แต่ผ้าบางตัวไม่ต้องใส่โซ่นะคะ ก็สวยนะคะ แล้วลูกค้าก็ถามต่ออีกว่าผ้าม่านสำเร็จรูปเนี่ยนะคะ เป็นผ้าชนิดไหนนะคะ ตัวนี้นะเป็นผ้ากรองแสงนะคะ หรือผ้าดีมเอาก็ได้นะ สามารถนะคะกันแสงได้ถึงนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าเราเลือกสีเข้มๆนะ แล้วก็ถามอีกว่าช่างพิมพ์มีสีอะไรให้เลือกบ้างนะคะ สีที่เรามีให้เลือกนะคะ สีเขียวค่ะนะ สีเขียวที่พิมพ์เย็บค่ะ แล้วก็สีเขียวแบบ เขียวแบบเขียวมะกอก เขียวแบบเขียวไพลนะคะ สีน้ำตาลค่ะนะคะสีฟ้า ไอ้สีน้ำตาล สีน้ำตาลแบบน้ำตาลเทา สีน้ำตาลเทาขายดีมากเลยนะคะ นี่รูปอยู่ฝั่งนี้นะคะ สีน้ำตาลเทานะคะ ตัวสีน้ำตาลเทาเนี่ยสามารถกรองแสงได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าตัวน้องเขาอะเป็นสีเทาแบบอมน้ำตาลแบบ ลูกค้าชอบแบบความแบบ modern หรูหรา luxury อะตัวนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็สีฟ้าค่ะ สีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ พาสเทลนะคะ แล้วก็สีชมพูนะ สีแบบชมพูหวานแหววค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลมินิมอลนะคะ มูจิมูใจนะสำหรับลูกค้านะ อยากได้สีน้ำตาลมินิมอลมูจิมูใจนะ สีจริงจะออกแบบน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่สีเบจนะ หรือสีกากีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีขาวค่ะ สีขาวก็จะขายดีสุดเลยนะ เพราะว่าสีขาวเป็นสีที่เรียบง่ายสบายตานะ ตัวเนื้อผ้านะคะ เป็นเนื้อ matte ค่ะ โดนน้ำได้ไม่เป็นคราบนะคะ สามารถนะระบุความสูงได้เลยค่ะ ว่าเราจะเอาความสูง ว่าลูกค้าจะเอาความสูงเท่าไหร่นะคะ สามารถระบุได้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ชมนะคะว่า ลูกค้าบางท่านถามว่าคุณพิมพ์คะแล้วม่านตาไก่อ่ะกับที่เป็นราคาสำเร็จรูปกับที่สั่งตัดทั้งหลังอ่ะ ที่ว่าเป็นราคาแบบทั้งหลังอ่ะเหมือนกันไหมนะคะ ตัวเนื้อผ้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะต่างกันที่ฝีเข็มนะ ถ้าเป็นม่านสำเร็จรูปนะคะ ฝีเข็มก็จะอยู่ที่ประมาณเบอร์สี่นะคะ แต่ถ้าเป็นผ้าม่านสั่งตัดฝีเข็มของพิมพ์อะพิมพ์ให้เข้าที่เบอร์สามนะถามว่าต่างกันเยอะไหมอะ ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะค่ะ แต่ว่าการใช้ผ้าไงค่ะ การใช้ผ้าจะเยอะกว่านะคะ แล้วก็ การใช้เคมีอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นสำเร็จรูปอะพิมพ์จะใช้เคมีสีครีมนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบสั่งตัดข้างหลังพิมพ์ใช้ สาม เอ สีครามนะคะ ความแข็งอ่ะจะต่างกันนะ เพราะว่าพิมพ์อ่ะคือลูกค้าที่ได้ผ้าม่านจากพิมพ์ไปนะ คือลูกค้าก็จะบอกว่าอุ้ยคุณพิมพ์มองไม่เห็นความต่างเลยนะว่าระหว่างสำเร็จรูปกับสั่งตัดมันต่างกันอย่างไร ถ้าเรานะเลือกไซส์เลือกใช้นะคะ ไซส์งานนะคะ กับหน้างานถูกต้องนะ ม่านสั่งตัดก็สวยได้คุ้มมากค่ะนะ ในราคาแบบสำเร็จรูปนะ ชิ้นละแปดร้อยบาทนะคะ ซื้อสองชิ้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะคะ สวยด้วยนะคะ ถูกด้วยค่ะ ใส่โซ่ให้ทุกชุดนะคะ สามารถเพิ่มความสูงได้ถึงสองเมตรสี่สิบนะคะ ความสูงสั่งได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวพิมพ์นะคะ เย็บเสร็จนะ เดี๋ยวเราจะมาชมรีวิวพร้อมๆกันนะคะว่าสวยหรือเปล่านะคะ นี่พิมพ์เย็บให้ดูเลยนะ พิมพ์อ่ะนะคะ พิมพ์พิมพ์อ่ะถึงจะเป็นผ้าม่านสั่งตัดนะ แต่พิมพ์ก็เย็บเองนะคะ เพราะว่าเราเน้นคุณภาพ พิมพ์จะบอกลูกค้าเลยค่ะว่า เราเน้นคุณภาพนะ ไม่มีส่งงานนอกนะคะ ผ้าม่านสำเร็จรูปนะ พิมพ์เย็บเองทุกชุดนะนะคะ เดี๋ยวเย็บเสร็จนะ เดี๋ยวเราจะมาให้ชมรีวิวนะคะ เราก็จะเย็บมาเย็บมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนสุดตะเข็บเนาะนะคะ หัวม่านตาไก่ร้านม่านสวย เอส พี นะนะคะ คือเราอะกล้าการันตีเลยค่ะว่าหัวม่านตาไก่ของเราอะสวยแล้วก็เนี้ยบนะคะถ้าลูกค้าที่กดติดตามพิมพ์ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ก็จะเห็นพิมพ์นะคะนั่งเย็บผ้าอยู่แบบนี้นะคะไปขายงานแล้วก็มานั่งเย็บผ้าแล้วก็ไปติดผ้าม่านเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะขยับเข้ามาดูใกล้ๆนะคะว่านะคะนี่เห็นไหมหัวม่านตาไก่นะคะ ขึ้นงานก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือเราอะกล้าการันตีเลยค่ะว่าหัวม่านตาไก่ร้านม่านสวย เอส พี เนี้ยบทุกชุดนะ เรานะคะไม่ใช่เป็นร้านที่จ้างลูกน้องเย็บนะ เราเย็บเองนะคะ เราทำกันเองติดกันเองบ้างนะ เราใส่ใจทุกอย่างทุกรายละเอียดอยู่แล้วนะ เราเข้าใจว่าเจ้าของร้านทำเองอ่ะเราก็ต้องต้องเนี้ยบอยู่แล้วเนาะนะที่กดติดตามพิมพ์นะ นี่นะคะ เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้นะคะเห็นไหมเราจะไม่เห็นสันผ้าเลยนะคะเนี่ยสันผ้าตรงนี้เราจะไม่เห็นเลยนะ ตัวตัวตัวตาไก่ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบไม่เห็นสันผ้า ไม่เห็นสันผ้าแบบนี้นี่แบบนี้คือสันผ้านะ จะไม่เห็นสันผ้าแบบนี้เลยนะ เรานะคะทำให้ลูกค้าเห็นความแตกต่างว่าม่านตาไก่มาตรฐานสวยงาม มาตรฐานร้านม่านสวย เอส พี เป็นอย่างไรนะคะ หัวม่านตาไก่จะได้ระระดับกันไม่มีสูงต่ำไม่มีลอนหน้าหลังไม่มีนะ เท่ากันหมดนะคะ ถามว่าเคล็ดลับอยู่ตรงไหนอยู่ไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดวัดค่ะนะถ้าเราใช้แบบดึงยืดนะหรือว่าใช้แบบวิธีการทบทบผ้าหลายๆชั้นแล้วก็มาตอกนะบางร้านอาจจะเท่ากันแต่พิมพ์มองว่าคำว่า handmade นะนี่นะคะนี่นะโลโก้ handmade นะพิมพ์เป็นเจ้าของร้านนะพิมพ์ตัดเย็บเองทุกชุดนะ ตาไก่จะเท่ากันโดยการใช้ไม้บรรทัดไม่มีใช้เหล็กมายืดไม่นะคะเราใช้ไม้บรรทัดวัด ห้าจุดสิบห้าจุดสอง สิบหกจุดสอง ต้องวัดแบบนี้ลอนตาไก่จะเท่ากันตามรีวิวท่านนี้นะคะ แล้วนะคะลูกค้าท่านนี้นะจากอุบลนะคะสั่งพิมพ์ทั้งหมด ทั้งหมดนะคะหกชิ้นนะคะ ขนาดความกว้างนะคะสองร้อยสิบเซนความสูงสองเมตรสี่สิบขายเป็นคู่นะคะขายเป็นชิ้นนะคะแปดร้อยทับรับเป็นคู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรี กี่ชุดก็ส่งฟรีนะคะนี่นะเห็นไหมด้านหลังเห็นไหมคะเห็นความเนียนไหมนะคะฝีมือระดับนี้ลูกค้าให้กี่คะแนนคะนะคะหัวตาไก่นะคะเรียบนี่นะคะนี่เราเย็บกดหัวเรียบร้อยนะเวลาลูกค้าเอาไปซักนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะลงเครื่องได้เลยนะใช้เคมีบ้านผ้าม่านนะคะอุปกรณ์ตัดเย็บมาตรฐานนะคะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวช่างพิมพ์จะมาให้ดูนะว่าตอกตาไก่แล้วสวยขนาดไหนนะมาค่ะเดี๋ยวพิมพ์นะคะจะให้ชมนะคะว่าตาไก่นะคะ ก่อนที่เราจะมาเจาะตาไก่นะคะก่อนที่เราจะตอกตาไก่เข้าไปนะคะเรานะคะจะต้องรีดให้เรียบนะคะนี่ได้ยินเสียงเตารีดไหมนะคะเราต้องรีดให้เรียบก่อนนะถ้าเราไม่รีดรีดให้เรียบนะคะเคมีนะคะจะไม่เกาะผ้าม่านถ้าเคมีไม่เกาะผ้าม่านไม่เกาะตัวเนื้อผ้านะคะผ้าม่านหัวตาไก่เราก็จะบวมนะคะบางครั้งเราเห็นลองลองสังเกตตาไก่ที่บ้านของคุณนะคะว่าบวมไหมอาการเคมีบวมก็คือผ้าตัวผ้ากับตัวเคมีนะคะเขาจะไม่เป็นเป็นหนึ่งเดียวกันนะเขาจะบวมนะคะบางครั้งอาจจะเกิดจากเคมีเคมีสปันนะคะเคมีสปันที่แบบ เอาไว้เย็บผ้าม่านสำเร็จรูปนะคะราคาจะค่อนข้างถูกนะแต่พิมพ์อาจจะไม่ค่อยใช้เพราะพิมพ์รู้ปัญหาในการซักนะซักครั้งเดียวนะคะพังแล้วนะโดนน้ำก็เปื่อยนะคะพอพอใช้ไปนะคะจะเป็นผงเป็นเป็นเป็นตัวเคมีค่ะสปันจะเป็นผงเล็กๆนะคะแบบราคาถูกๆอ่ะม่านสำเร็จรูปอ่ะเขาจะใช้กันพิมพ์ก็ใช้นะคะแต่พิมพ์อ่ะแพ้พิมพ์เยอะแล้วพิมพ์แสบจมูกพิมพ์ก็เลยไม่ใช้พิมพ์บอกก่อนนะแต่บางบางร้านเขาก็ใช้กันเป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้พิมพ์ไม่ได้แบบว่านั่นนะแต่คือพิมพ์เย็บแล้วพิมพ์แพ้แล้วพิมพ์จะคันแบบเป็นแบบเป็นคันตามข้อพับอ่ะพิมพ์จะใช้เคมีแบบที่ เคมีแบบที่สั่งจากไทยมากกว่านะเป็นเคมีพี่พิมพ์เอามาขายเองนะเคมีบ้านผ้าม่านนะคะพอผ้าม่านเนี่ยถ้าเราเย็บไปแล้วนะเคมีจะไม่กอดกันเอ้ยพิมพ์มีตัวอย่างว่าเคมีไม่กอดกันเป็นไงเดี๋ยวพิมพ์เอามาให้ดูนะคะ มาค่ะเดี๋ยวพิมพ์นะจะให้ดูนะ อาการที่เคมีไม่กอดผ้าเป็นยังไงนะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยจะเอามาซักเห็นไหมคะเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นเคมีเคมีเคมีสปันนะเนี่ยเขาจะไม่กอดนะคะ หัวเขาก็จะบวมๆแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคืออาการเคมีอ่ะผ้าไม่กอดกับเคมี คือเขาไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน อันนี้เนี่ยไม่เคยโดนน้ำไม่เคยซักนะคะ พิมพ์เอามาซัก จะมาซักให้ลูกค้าน่ะ อันนี้ยังไม่เคยซักนะยังยังแบบยังไม่เป็นทรงอ่ะเห็นไหมคะเนี่ยยังไม่เป็นทรง ถ้าซักนะจะเละยิ่งกว่านี้อีกนะแต่มาดูนะ แต่ว่ามาดูเคมีบ้านผ้าม่านกันนะคะ คือพิมพ์นะให้เทียบเลยนะ ระหว่างเคมีแบบธรรมดา เคมีสปัน กับเคมีบ้านผ้าม่านนะนี่ ตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหมเนี่ยอาการเคมีกอดผ้านะเห็นไหมคือตัวผ้าม่านนะคะกับเคมีเขาจะเป็นหนึ่งเดียวกันเลยเขาจะไม่แยกออกจากกันนะเนี่ยหัวแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับอะไม่เกี่ยวกับผ้าใหม่หรือผ้าเก่าไม่เกี่ยวกับเคมีใหม่ หรือเคมีเก่า เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่เคยโดนน้ำแขวนเอาไว้นะยิ่งโดนฝุ่นยิ่งแข็งนะคะ เนี่ยอาการนะคะก็คือว่าเขาไม่กอดผ้า คือน้องเขานะเนี่ยเขาเคมีเขาจะไม่กอดนะเดี๋ยวพิมพ์จะมีวิดีโอขึ้นให้ดูนะว่าไม่กอดคือยังไงนะแต่พิมพ์ให้ดูโดยรวมก่อนนะคะ นะ เนี่ยพิมพ์ถอดมาจากบ้านลูกค้ามาซักนะพิมพ์ว่าน่าจะเป็นเคมีสปันนะคะ เป็นเคมีธรรมดา นะเนี่ยซักทีเดียวก็ไปแล้วนะแต่พิมพ์บอกเลยนะว่าเคมีบ้านผ้าม่านนะคะ ซักยังไงนะคะสองรอบสามรอบนะคะมาค่ะนะเราจะมาดูคุณภาพของบ้านผ้าม่านกันนะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเนียนเป็นผืนเดียวกันนะคะตัวนี้คือเคมีบ้านผ้าม่านเห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม แล้วนะคะตาไก่ของเรานะใช้ของสหทวีนะคะลูกค้านะคะเอาเชือกร้อยถ้าจะซักผ้าม่านอยู่บนรางอย่างไรร้อยแบบนั้นเอาเชือกมัดนะคะโยนใส่เครื่องได้เลยถอดโซ่ออกนี่นะของเรานะคะโลโก้ของสหทวีนะ ถ้าน้องเขาหลุดนะคะง่ายๆค่ะแกะออกน้องหลุดนะ นะคะ นี่ แกะออกนะน้องก็จะหลุดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อกลับไปใหม่เหมือนเดิมนะคะดีอย่างไรเห็นไหมคะเขาจะมีแหลมๆอย่างนี้แล้วตัวของเนื้องานค่ะเขาจะเป็น พี วี ซี เขาจะไม่หักง่ายนะคะ อย่านะคะอย่าไปเชื่อนะใครนะอย่าไปเชื่อใครนะถ้าช่างนั้นนะพม่าพม่านบอกว่าซักตาไก่ให้ถอดนะคะให้ถอด ห่วงตาไก่ออกอย่าไปถอดออกนะนะคะถ้าถอดออกแล้วเดี๋ยวผ้าเนี่ยถ้าเราไม่ได้เย็บกดอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยไม่ได้เย็บกดหัวแบบเนี้ยเดี๋ยวเคมีอ่ะมันจะรันผ้าเขาจะรันนะคะไม่ต้องถอดออกค่ะใส่ไปอย่างนั้นเลยนะคะเอาเชือกมัดให้แน่นก็พอค่ะแล้วก็ต่อกลับไปเหมือนเดิมฟังเสียงนะคะ นี่ ของดีค่ะของดีเห็นไหมดังปึ๊บเข้าแล้วเรียบร้อยนะคะนี่รีวิวนะคะผ้าม่านสั่งตัด s and t โดยช่างพิมพ์ เอส พี นะคะ ราคาชิ้นละ แปดร้อย บาท รับเป็นคู่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะคะ ความกว้างของชิ้นผ้านะคะหนึ่ง อ่า สองเมตรสิบ ความสูงสั่งได้เลยค่ะ ห้ามเกิน สองเมตรสี่สิบ ใส่กับหน้าต่างนะคะ หรือประตูห้ามเกิน สองเมตรห้าสิบ เป็นบานคู่นะคะ วันนี้นะคะ ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย เอส พี นะคะ มารีวิวนะคะ ม่านตาไก่ ม่านสั่งตัดสีก็มีให้เลือกนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ ที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ร้านร้านม่านสวย เอส พี ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook คิดถึงผ้าม่าน คิดถึงช่างพิมพ์ เอส พี ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ